เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณจ๋า เป็นเรื่องราวที่เธอจำไม่ลืม จนถึงทุกวันนี้ เธอเล่าย้อนกลับไปตอนนั้น เธออายุราว8 ขวบ เธอเป็นเด็กที่หน้าตาดี เป็นที่เอ็นดูของใครที่พบเห็น ครอบครัวของจ๋าอาศัยอยู่ต่างจังหวัด ค่อนข้างจะเป็นชนบทเลยก็ว่าได้ ประกอบอาชีพทำไร่มันสำปะหลัง และก็รับมันเก็บมัน เข็นมัน หากวันไหนเป็นวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน จ๋าก็มักจะตามไปด้วยทุกครั้งเป็นประจำ บ้านของเธอปลูกอยู่กลางไร่ที่โอบล้อมไปด้วยมันสำปะหลัง บางครั้งในยามค่ำคืนจะมีสัตว์ป่ามารบกวนเกาะกินทำลายไร่มันสำปะหลัง ทำให้บรรยากาศท่ามกลางความมืดรอบๆบ้านของจ๋าดูน่ากลัวพิลึก ในช่วงกลางวันที่บ้านจ๋าจะเข็นรถมันอยู่หลายคัน เป็นรถเข็นของลูกจ้างหลายคน แต่ละคนก็จะมีรถเข็นประจำตัว ในทุกๆวันลูกจ้างก็จะมารับงานเข็นมันกันเป็นครอบครัว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเหมือนทั่วๆไป ซึ่งจ๋าต้องไปเก็บมันโดยมีพ่อแม่ พี่ชาย และลูกจ้างประจำรถเข็นหลายคันเหมือนปกติ ในไร่มันของจ๋ามีทั้งแปลงปลูก ป่า ภูเขา และบางจุดก็ดูลึกลับ ไม่มีใครทั่วไปอยากจะเข้าไปเฉียดกันมากนัก เพราะว่ากันว่ามีทั้งหลุมตื้นลึกและหุบเหว แต่ทุกๆวันที่จ๋าเดินทางไปไร่มันกับครอบครัว ก็ต้องผ่านจุดที่เป็นหุบเหวลึก ซึ่งก็อยู่ริมทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้แม้จ๋าจะไม่อยากใช้ตามองเข้าไปในความมืดใต้หุบเหว จ๋าก็ยังเผลอมองไปอีกครั้งด้วยความสงสัย รู้เพียงว่าหุบเหวนี้ค่อนข้างจะลึก วันนั้นทุกๆคนเก็บมันกันจนดึก เธอเล่าว่าไม่รู้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว แต่บรรยากาศช่างเงียบสงัดเหลือเกิน จนเสียงลมหายใจเล็กๆของทุกคนฟังชัดขึ้นมาทันที ในความมืดนั้นทำให้เธอต้องใช้ไฟฉายส่องสว่าง ช่วยในการมองผลผลิตสลับกับมองเข้าไปที่ในป่า ซึ่งปิดปากทางเหวอยู่อย่างสงสัย แต่จ๋าเองก็ได้แต่กล้ากลัวกลัว พอเก็บมันเสร็จลำเลียงมันขึ้นรถอีแต๊ก พวกเขาก็รอกลับบ้านพร้อมกันเหมือนเช่นเคย ก็จะมีบางคนที่นั่งกินเหล้าหรือนั่งกินข้าว พูดคุยสัพเพเหระ คุยหยอกคุยหัวกันปกติ เพื่อบรรเทาความวังเวง ก่อนจะรวบรวมมันลงไปขาย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นต่อหน้าจ๋าและพวกกลุ่มคนที่ไปด้วย มีรถอีแต๊กเก็บมันคันหนึ่งบรรทุกหนักเต็มคันน่าจะหนักสัก 4-5 ตัน ประสบอุบัติเหตุ ในที่เกิดเหตุเป็นสองผัวเมีย คนผัวชื่อลุงสิงห์คนเมียชื่อป้าดาว ผัวนั้นค่อนข้างเมามากและต้องขับรถผ่านไร่มัน ด้วยถนนเป็นดินที่แข็งลื่นง่ายเป็นทางที่ชาวบ้านเคยถางเปิดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน และข้างทางก็เป็นหุบเหวลึกมีป่ารกทึบปิดพลางตา จุดเดียวกับที่จ๋ามองไปและรู้สึกขนลุกทุกทีนั่นแหละทำให้จ๋าคิดถึงภาพก่อนหน้านั้นเหมือนมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างกับลุงและป้าได้ทันที เพราะก่อนหน้านั้นตอนที่ทุกคนมานั่งก่อไฟทำอะไรกินกันคนอื่นๆก่อไฟก็ติดปกติไฟลุกโชนเลยแต่ในคืนนั้นลุงสิงห์และป้าดาวแกพยายามจะก่อไฟยังไงไฟก็ไม่ติดสักทีสักพักหนึ่งนกที่เกาะอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ก็พากันตกใจอะไรบางอย่างรีบบินหนีไปทุกคนก็งงกันใหญ่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอเวลาผ่านไปเขาก็ต้องเคลื่อนย้ายมันไปขายก็ต้องขับต่อท้ายกันเป็นแถวทุกคันขับตามๆกันไปจนเมื่อถึงคันที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมองทางไม่ถนัดสายตามันมืดมากรู้อีกทีรถของลุงและป้าก็เอียงไปทางปากเหวแล้วในจังหวะนั้นจ๋าและคนอื่นๆก็ตกใจมาก ตาเบิกโพลงกว้างทั้งที่ลุงสิงห์กับป้าดาวก็นั่งกินข้าวดื่มหัวเราะด้วยความที่สนิทกับครอบครัวจ๋าจึงเพิ่งนั่งอยู่ด้วยกันในวงสนทนาของแม่จ๋าเป็นประจำก็จะมีแค่แวบเดียวที่ลุงสิงห์และป้าดาวลุกไปทำธุระส่วนตัวใกล้ๆกับหุบเหวลึก พอเสร็จกิจก็พากันขึ้นรถขับรถต่อแถวเรียงกันไปไม่คิดว่าคนที่เห็นกันอยู่หลัดๆจะต้องมาประสบอุบัติเหตุในเวลาทันทีทันใด ป้าดาวคงจะพยายามกระโดดออกจากรถอีแต๊กที่ตกลงไปที่ปากเหวแต่มันสำปะหลังราวๆ4 ตันก็หล่นทับร่างของป้าดาวทั้งคอกเหล็กรถอีแต๊กทุกคนตกใจสุดขีดพากันกระโดดวิ่งเข้าไปช่วยคุ้ยดึงเพื่อช่วยชีวิตสองลุงป้าในจังหวะชลมุนเพราะหวังว่าทั้งคู่ยังมีลมหายใจอยู่ ไม่มีใครคิดว่าป้าดาวลุงสิงห์จะเสียชีวิตเพราะพวกเขาไม่ทันคิดอะไรด้วยซ้ำ คิดแค่เพียงพยายามจะช่วยแต่ด้วยที่ว่ามันสำปะหลังที่บรรทุกมีเยอะมากคุยเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีสักพักก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนคำว่า กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ แต่เสียงนั้นไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยิน ได้ยินกันแค่3คน จากที่ไปกัน10กว่าคน เพราะด้วยแต่ละคนเข้าไปช่วยอยู่คนละทิศคนละทาง ตามมุมเหวบ้าง ปากเหวบ้าง พอ3คนนั้นได้ยินจึงตะโกน บอกคนอื่นๆว่าน่าจะอยู่แถวนี้ จึงช่วยกันขุดคุ้ยอย่างเร็ว ทุกคนพยายามสุดกำลัง สักพักก็เจอร่างของป้าดาว โดยคนที่ได้ยินหนึ่งในนั้น คือแม่ของจ๋าและน้าของเธอรวมอยู่ด้วย ทั้ง3คนก็คิดว่าทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด ก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียชีวิต เพราะยังได้ยินเสียงตะโกนมาอยู่ ก็เป็นตอนที่เจอร่างนั่นแหละ วินาทีเฉียดเป็นเฉียดตาย ไม่มีใครคิดหรือคุยอะไรกันต่อในเรื่องเสียงตะโกนที่ว่ากูอยู่นี่ จากนั้นคนก็รีบพาร่างของป้าดาวไปส่งโรงพยาบาลเลยครับ เพราะตัวเธอยังมีชีพจรในช่วงเวลาต่อมาไม่นานก็เจอศพลุงสิงห์ซึ่งมีสภาพแน่ชัดว่าแกเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ เพราะสภาพคอของแกพับจนดูรู้ พอไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอแจ้งว่าป้าดาวได้เสียชีวิตคาที่มาหลายชั่วโมงแล้ว โดยอาการบาดเจ็บซี่โครงหัก แทงทะลุปอด และยังมีเศษกระดูกแตกหักบริเวณช่องอกอีกด้วย คนที่นำพาร่างป้าดาวไปโรงพยาบาล ก็โทรมาบอกกับคนในชุดเก็บและขนย้ายมันว่าป้าดาวเสียชีวิตคาที่แล้วน้าคนนั้นที่ได้ยินเสียงเหมือนแม่จ๋าก็รีบเดินมาเรียกแม่ของจ๋า เธอตกใจมากพึมพำว่าแล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงใคร แม่ของจ๋าก็ขึ้นรถกลับบ้านกับน้าอีกคนที่ได้ยินเสียงเหมือนกัน พ่อกับพี่ชายกลับมาก่อน เพราะต้องแวะไปซื้อของบางอย่างเข้าบ้าน ระหว่างที่แม่ของจ๋ากลับบ้านด้วยอาการช็อกยังอยู่ในอาการตกใจ พอเจอพ่อ พ่อก็ถามทันทีว่าทำไมหน้าซีดหน้าเซียว แม่ก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน เมื่อกลับไปแล้วทุกคนก็นั่งคุยกันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต่อมาในงานศพแม่ของจ๋ายังคงหลอกหลอนกับเรื่องเสียงตะโกนนั้นอยู่ เพราะไม่เคยพบเคยเจอกับเรื่องราวแบบนี้มาก่อน จึงถามพ่อเธอไปว่าต้องทำยังไงจะได้ไม่ต้องกลัวต้องอยู่ในอาการวิตกแบบนี้ โดยพ่อของเธอเป็นคนไม่กลัวไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ ก็บอกแม่ไปแบบปัดรำคาญว่าให้ไปจุดธูปบอกตัดขาดกันไม่มีอะไรผูกพันก็ตัดขาดกันไปตั้งแต่วันนี้ แม่เธอก็ทำตาม กลับมาในคืนนั้น แม่ก็มานอน แม่ฝันว่าป้าดาวมาหา โดยมาเป็นเงาดับๆลางๆที่พอจำได้ว่าเป็นใคร ในฝันป้าดาวมาลากขาจ๋าแม่เธอก็พยายามจะช่วยจ๋าและบอกอย่าทำอะไรลูกของพี่เลย ป้าดาวเป็นอะไร แม่ก็พยายามดึงจ๋ากลับ สักพักป้าดาวก็ร้องไห้ ร้องไห้ แล้วก็พูดกับแม่ในทำนองว่าน้องมาตัดขาดกับพี่ทำไม พี่ไปทำอะไรให้น้อง ร้องไห้เสียใจ แม่ของจ๋าก็พูดบอกไปว่า เธอกลัว เธอขอโทษ แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา ในความเป็นเด็กของจ๋าวัย8 ขวบที่กำลังน่ารัก เห็นครอบครัวอยู่ในอาการวิตกกังวล ในช่วงที่ยังจัดงานศพ ลุงสิงห์ป้าดาว ตั้งศพสวดอภิธรรมอยู่ บวกกับในใจได้คิดสงสัยมาตลอดด้วยว่า ในหุบเหวนั้นทำไมไม่มีใครเข้าไปถางหรือถมให้อยู่ในสภาพพื้นที่ใช้งานได้เสียที รุ่งขึ้นจ๋าก็เลยถามพ่อและแม่ว่าให้พาเข้าไปสำรวจ เผื่อโตขึ้นเธอจะได้มาช่วยหาเงินหาทองมาถมที่ปรับสภาพให้ดูไม่วังเวงพิลึกบ้าง เธอพูดตามประสาของเด็กน้อย พ่อเองก็ด้วยความไม่กลัวอะไร และไม่ค่อยเชื่อสิ่งลี้ลับอะไรมากนัก จึงอยากพาจ๋าไปเดินเล่นสำรวจ ในสักวันหนึ่งที่ว่างเว้นจากงาน พ่อจึงบอกจ๋าว่าวันมะรืนพ่อจะพาไป แต่สายตาของแม่จ๋ามองตาแข็ง มองพ่อแบบไม่พอใจทันที ทำให้วันนั้นพ่อแม่จ๋ามีปากเสียงกันไปนานพอสมควร ซึ่งจ๋าเองก็ไม่กล้าจะฟัง จึงฟังไม่ถนัดนักในภาษาของผู้ใหญ่ รู้แค่เพียงว่าจะเป็นจะตายอย่างไร แม่ก็ไม่ให้พ่อและจ๋าเข้าไปสำรวจเด็ดขาด เรื่องราวผ่านมานานมาก ก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น มาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้บ้าง สะอึกสะอื้นบ้าง หรือบางทีก็เป็นเสียงเหมือนคนใจจะขาด หายใจไม่ออก อะไรทำนองนั้น คนแถวๆนั้นได้ยินกันหมด และพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นเสียงของป้าดาวที่เสียชีวิตแน่ๆ ทั้งที่งานเผาศพก็จัดผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีคนพูดแต่เรื่องนี้ จนต้องใช้เวลานานหลายปีเลยทีเดียว กว่าเรื่องจะเงียบหายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านมาเนิ่นนานจ๋าโตเป็นสาวใบหน้าสะสวย ละไม้คล้ายกับตอนเป็นเด็กนั่นแหละ ดูน่ารักน่าเอ็นดูจ๋าในวัย 25 ปี เข้าเบญจเพสพอดี เธอกลับบ้านนานๆครั้งตามปกติ แต่ในปีนั้นจ๋าได้ยินเสียงที่แม่เคยได้ยินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จ๋าได้ยินคนเดียวว่ากูอยู่นี่ กูอยู่นี่ จ๋ารู้สึกตกใจไม่น้อย พลางคิดไปว่าอาจจะเป็นแม่หรือคนอื่นมาแกล้งด้วยซ้ำ ในคืนนั้น เธอข่มตานอนเพราะไม่ทันคิดอะไร หลับลงไปจนตื่นเช้า จ๋าก็ยังคิดถึงป่า ท้องไร่ และหุบเหวที่จ๋าเคยชินมาตลอดในวัยเด็ก เช้าวันรุ่งขึ้น เธอจึงตามครอบครัวไปช่วยเก็บมัน เล่นๆ ไม่ได้จริงจังอะไร จนพลบค่ำบรรยากาศที่คุ้นเคยก็เริ่มกลับมา หุบเหวปริศนา น่าสงสัยยังคงอยู่เช่นเดิม พอถึงเวลาเก็บมันขึ้นรถอีแต๊ก ต่อแถวกลับบ้าน แม่เรียกจ๋าขึ้นรถขนมันกลับบ้านกันเถอะ แต่แล้วจ๋าก็หายตัวไป ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาอย่างไรก็ไม่พบ มีแต่คนบอกว่าในช่วงพลบค่ำระหว่างที่ทุกคนหุงหาอาหาร เตรียมกับข้าวกับปลา เห็นจ๋าครั้งสุดท้าย ก็ตอนเดินไปใกล้ๆหุบเหวปริศนา ที่ลุงสิงห์และป้าดาวเคยรถความเสียชีวิตอยู่ แม้คราวนี้จะไม่มีรถคันไหนประสบอุบัติเหตุ แต่จ๋าได้หายตัวไป แม้ทุกคนจะช่วยกันเปิดไฟส่องสว่าง เท่าที่มีทั้งหมดก็หาจ๋าไม่เจออยู่ดี เสียงปริศนา กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ ที่แวะมาทักทายจ๋าในวัย 25 ปี และปริศนาในหุบเหวนั้น อาจจะมีคำตอบ เพราะยังมีเรื่องราว ซึ่งพ่อและแม่ของจ๋าดูเหมือนพวกเขายังจะปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ ไม่เคยเล่าให้เธอฟัง